ไม้ที่เราเป็นไม้ เนื้อแข็งและมีมูลค่าอย่างหนึ่งก็คือสักทองนะครับ อันนี้อายุสักทอง3 ปี ปลูกไว้อย่าไปปลูกเยอะมากครับ ผมปลูกไว้ประมาณสัก 200-300 ต้น ไว้ให้ดูว่ามันจะมีผลไหมอะไรอย่างนี้แหละครับ ซึ่งมันก็เหมือนประดู่เหมือนตะเคียน อันนี้แต่ใช้เวลาอยู่ประมาณ 20-30 ปี มันถึงจะ แต่ดีว่าไม้สักทองเนี่ยมันเป็นไม้ที่ ใช้เป็นประโยชน์ได้ทุกชิ้นทุกตารางนิ้วนะครับ มันสามารถเอาไปทำอะไรก็ได้ แล้วก็ราคาก็ดี ถ้าไม่ตายก่อนนะครับ อีก 30 ปีน่าจะได้ต้นละ 2-3 หมื่น อันนี้ ก็คืออินทผลัมนะครับ อันนี้เป็นอินทผลัม พันธุ์ใช้ เนื้อเยื่อ ตั้งแต่เล็กๆนะครับ เอามาปลูกซื้อมาต้นหนึ่งประมาณ 2,000 ตอนนี้ก็ได้ 2 ปี ผมก็ยังไม่เอาผลผลิต เพราะว่า ผมคิดว่าต้องรออีกสักปีหนึ่งปีหน้าถึงจะเอาผลผลิต อันนี้เป็นอินทผลัมมีอยู่ 50 ต้นครับ ไม่เอาเยอะ
เราสั่งได้ใช่ไหมคะ สั่งจะเอาผล
ได้แต่ตอนนี้ยังไม่เอา ให้มันอยู่แบบธรรมชาติไปก่อน นะครับ แนวรั้วทุกพื้นที่ผมจะปลูกไผ่ตลอดแนวนะครับ เพราะไผ่เนี่ยมันช่วย กันลมด้วยช่วย ในเรื่องกันไม้ อันนี้เป็นนอกเขตซึ่ง เราก็จะเห็นว่ามันก็เป็นช่วยกันต้นยางพาราจากสวนนี้ไม่ให้กินพื้นที่เข้ามาในพื้นที่เราเยอะ เห็นไหมครับ ไผ่มันก็จะเริ่มออกหน่อทุกต้น ส่วน ทางซ้ายมือที่มองเห็นนะครับ อันนั้นก็คือมะนาวไร้เมล็ด ตอนนี้กำลังเอาลงหลุมใหม่ แต่ก่อนผมปลูกใส่ตะกร้าใส่กระถาง ผมก็เลยย้ายจากตะกร้ากระถางเอาลงหลุม เพราะว่าปลูกมาปีกว่าแล้วมันไม่โต ก็เลยลองทดลองการเอาลงหลุมนะครับ เห็นไหมครับไผ่เนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่ไม่กลัวต้นไม้อย่างอื่น มันจะขึ้นได้ตลอด อันนี้คือสร้างมนเห็นไหมครับ มันไม่กลัวยางพารา อันนี้น่าจะเป็นปักกิ่งถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็จะเป็นไผ่หวานไผ่กินหน่อไผ่กินสดนะครับ มีอยู่ประมาณสัก50 ต้น อันนี้ขาดการดูแลนะครับ อันนี้เป็นไผ่หวานนะครับ ไผ่กินสด นี่เราสามารถปอกกินได้เลยครับ หวานไม่ต้องไปต้ม ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้น รับประกันอร่อยนะครับ เป็นไผ่ที่ไม่ อันนี้ยังขาดปุ๋ยนะครับ ขาดขี้ควาย ทีมงานยังไม่ได้เอามาใส่ ชิมดูครับ ลองชิมดูครับ อร่อยมากครับ เป็นไงครับกรอบไหม
กรอบหวานค่ะ
ครับหวานครับกินได้เลย
อร่อยอร่อย
อร่อย
ค่ะ
ที่ปลูกไว้ 5-6 ปีแล้วครับแต่ไม่ได้ดูแล ภาษาอีสานเขาเรียกว่าต้นสำสา ภาษาภาคกลางเขาเรียกต้นจามจุลี เป็นต้นไม้โตเร็วมากครับอันนี้2 ปี จะเข้าปีที่3มันสามารถให้ร่มเงาประโยชน์ของต้นจามจุลีนี่ ใบมันเนี่ยเป็นปุ๋ยแบบดีเลยนะครับ ปุ๋ยดีแล้วก็ ใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ ปกติถ้าใบชำฉาหรือจามจุลีนี่ถ้ากวาดใบมันใส่กระสอบเนี่ยเขาจะขายกระสอบละ40 บาทสอบปุ๋ยนะครับ ต้นหนึ่งนี่ ปีหนึ่งเนี่ยผมว่าได้ไม่ต่ำกว่า50กระสอบ ฉะนั้นต้นหนึ่งเนี่ยจะสามารถทำเงินได้ประมาณ 2,000 บาทต่อต้น ถ้าเรามี100 ต้นนี่ ได้เงินเท่าไหร่ครับ 200,000 นะครับ นี่ง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นมะนาว ไร้เมล็ดนะครับผมเอาต้นพันธุ์มาจาก จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ กับผู้ใหญ่บ้าน จำไม่ได้ที่อำเภออะไรที่ไปเอามา50 ต้นเขาขายผมต้นละ200 บาทนะครับ ผมก็มาทดลองใส่กระถางแต่ผมดูแล้วมันใส่กระถางมา2 ปีแล้วนี่มันไม่โต ก็เลยเอาลงดินใหม่ ตัวนี้ทดลองเอาลงดินแล้วก็จะวางระบบน้ำปลูกผสมไว้กับต้นอินทผลัมเนี่ยแหละครับ คิดว่าปีหน้าก็น่าจะได้ผล เนี่ยเป็นคนชอบต้นไม้ทุกที่ที่มีพื้นที่ผมก็จะปลูกไม้เนื้อแข็งไม้ที่มันไม้เศรษฐกิจ เช่น เห็นไหมครับพยุง ผมก็จะปลูกทุกที่เลยครับที่เดินมาทั้งหมดนี่100 กว่าไร่นี่จะมีพยุงมีตะเคียนมีต้นประดู่ผสมอยู่ทุกแปลง นะครับถือว่าเป็นไม้ที่ผมต้องปลูก อาจจะโตบ้างตายบ้างก็ไม่เป็นไรครับแต่ก็ต้องปลูกเป็นแนวฝั่งขอบสระน้ำเห็นไหมครับ มะพร้าวเนี่ย ผมมีวิธีคิดในการ ดำรงชีวิตง่ายๆจำไว้นะครับ 1ถ้าคุณอยากมีความสุข3 วันนี่ให้คุณแต่งงานใหม่แต่งงานใหม่เลย หลังจาก3 วันนี่คุณก็จะต้มตับต้มปอดให้กันกิน เพราะว่าค่าสินสอดค่า โต๊ะจีนค่าสารพัด ค่าออกแกไนมาจัดงานตามทวงหนี้ แต่ถ้าอยากมีความสุข3 เดือนเนี่ย คุณ สร้างบ้านใหม่ กู้เงินมาเลย10 ล้าน มาสร้างบ้าน3 เดือนคุณจะกำลังเห่อบ้าน สวยนอนชั้น2แต่หลังจาก3 เดือนนี่ เจ้าหนี้ก็มาถามค่ากระเบื้องค่าก่อสร้างค่าช่างธกส.หรือธนาคารก็มาไล่ดอกคุณก็จะนอนอยู่หลังบ้านชั้น2ก็จะไม่ขึ้น คุณก็จะเป็นหนี้อีก10 ปี20 ปี คุณก็จะมีความทุกข์แต่3 เดือนแรกคุณมีความสุข แต่ถ้าอยากมีความสุขตลอดชีวิต ทำเหมือนผม ปลูกต้นไม้ครับ คุณจะดูแลเขาแค่2 ปี แต่หลังจากนั้นต้นไม้จะดูแลคุณตลอดชีวิต จำคำพูดผมไว้นะครับ เห็นไหมครับมะพร้าวต้นนี้เนี่ยผมปลูกมา5 ปี ผมดูแล2 ปีแต่ตอนนี้ผมไม่ต้องไปดูแลเลย ผมได้กินมะพร้าวทุกวัน เห็นไหมครับกล้วย เราดูแลมันแค่ไม่ถึง2 ปีหรอกครับแค่2 เดือน ไผ่เห็นไหมครับดูแลแค่ปีเดียว พอมันขึ้นเต็มที่เดี๋ยวมันก็ให้หน่อให้ลำใช้ประโยชน์ สะเดานะครับ สะเดา ตอนนี้ก็เข้าปีที่2เหมือนกัน อีก2 ปีสะเดาก็ให้ผลผลิตแล้วครับ สะเดาเนี่ยเป็นยา ใบสะเดาเนี่ยเอามาหมัก ผสมกับใบพืชหลายๆอย่างมันก็จะเป็นยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอน แต่ต้องหมักนะครับ เนี่ยมันขมมากใบสะเดานี่ขมครับ ขม มันเป็นสมุนไพร กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินอยากกินหมกม่วงเขาก็ปลูกหมกม่วงนี่กินกับแจ่ว
บักม่วงสามฤดูได้ไหนนี่
อร่อยอันนี้หมกม่วงแก้วได้เนาะ
จ้ะ
บ่แม่นมือดำเด้อมีด
ไปถามดู
แต่ว่าแบบมันนั่นจุกแล้วมันบ่เละ
เห็นไหมครับอยากกินอะไรก็ได้กิน เพราะเราอยู่กับธรรมชาติ สุขทั้งกายสุขทั้งใจ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปแข่งขัน แข่งกับตัวเอง นะครับเราดูแลตัวเองให้ดี อะไรมันก็จะดีๆหมดแหละครับในชีวิต
ได้กินผลไม้ตามฤดูกาล
ผมเป็นคนอีสานเป็นคนบ้านนอก ผมชอบกินอะไรที่มันเป็นผักธรรมชาติขมๆ ภาษากลางเขาเรียกต้นอะไรนะเพกา แต่ภาษาอีสานเรียกว่า บักลิ้นฟ้านะครับ เนี่ย หมากลิ้นไม้นะครับ มันก็จะให้ผลผลิตให้กินตลอดตอนนี้กำลังจะออกแล้วครับผมไม่ปลูกเยอะครับ3 ต้น นะครับข้างในต้นหนึ่ง3 ต้นนี่กินได้ตลอด และอันหนึ่งที่ผมชอบคือสตอ ผมเป็นคนอีสานแต่ผมชอบกินสตอเพราะมันเหมือนผักกระถิน อีสานซ้ำผักกระถินใหญ่เนาะ แต่ว่าสตอเนี่ยมันก็จะมีรสชาติอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็ได้กินตลอดนะครับ ผมก็ปลูกอยู่2 ต้นเพราะผมอยากกินผมก็ปลูก นี่คือวิธีคิดก็คือปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก ข้างในก็จะมี ที่ผมยังไม่พาเข้าไปก็จะมีเงาะนะครับ มีทุเรียน อีกแปลงหนึ่ง ตรงนี้ก็จะมีขนุน มีมะยงชิด แล้วก็มี ลิ้นจี่เงาะ ข้างในมีนะครับ แต่มันยังไม่ได้ทำความสะอาด
หลังจากที่ท่านสสได้พาชมไร่ ชมทฤษฎีผสมผสานศาสตร์พระราชานะคะ ทีมหลังบ้าน ก็จะพากันพักผ่อนนะคะ แต่คลิปนี้ยาวยาวแล้วต้องติดตามคลิปต่อไปนะคะว่า ไร่นาสวนผสมเราเป็นยังไงบ้าง ทฤษฎีผสมผสานเราเป็นยังไงบ้าง ติดตามคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย